คุณเคยคิดไหมว่าถ้าคุณแต่งงานกับคนที่ไม่คาดคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลมหาตมูลล้านหยิบยื่นโอกาสให้กับผู้หญิงยากจนแต่สิ่งที่เขาค้นพบในคืนแต่งงานกลับทำให้เขาไม่สามารถหาทางหนีไปได้จนกระทั่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายและเขาต้องเผชิญกับความจริงที่น่าตกใจกดติดตามและอย่าพลาดตอนจบที่คุณจะไม่มีวันลืม ในเมืองที่เต็มไปด้วยความหรูหราและความร่ำรวยมีเศรษฐีอาหรับคนหนึ่งชื่อว่าอาลีเขามีทุกอย่างที่ใครๆก็ปรารถนา เขามีเงินทองมากมายบ้านหลังใหญ่ๆโตสินทรัพย์ทุกชนิดแต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่าง อาลีเดินทางไปยังเมืองหนึ่งที่ห่างไกลจากความวุ่นวายของชีวิตเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาธรรมดาและมีสภาพที่ดูโทรมเธอเป็นเด็กสาวที่ขอทานอยู่ตามท้องถนน เขารู้สึกสงสารและได้เริ่มคุยกับเธอ เมื่อพูดคุยกันอาลีกลับพบว่าหญิงสาวคนนี้มีความเฉลียวฉลาดและมีทัศนคติที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกที่เขามีต่อเธอเริ่มเปลี่ยนไปจากความสงสารกลายเป็นความชื่นชม ไม่นานนักเขาเริ่มรู้สึกถึงความดึงดูดบางอย่างและตัดสินใจแต่งงานกับเธอ วันแต่งงานมาถึงทุกสิ่งดูเหมือนจะเพอร์เฟกต์ สถานที่จัดงานเต็มไปด้วยดอกไม้หอมสว่างไสวไปด้วยแสงไฟสีทอง แขกทุกคนมาในชุดที่หรูหราทุกสายตาจับจ้องไปที่เจ้าสาวคนใหม่ แต่เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องเข้าห้องหอทุกอย่างกลับเริ่มแปลกไป เขาได้พาเธอไปที่ห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหราแต่ความรู้สึกในใจของเขาไม่เหมือนเดิม หญิงสาวที่เคยดูงดงามในสายตาของเขากลับดูแปลกตาไปอย่างมาก เมื่อเขามองที่ใบหน้าของเธอใกล้ๆความรู้สึกที่เขามีเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะหน้าตาของเธอแต่เพราะสิ่งที่เขาเห็นในดวงตาของเธอ ดวงตาของเธอส่องแสงแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน จู่ๆเธอก็พูดขึ้นด้วยเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณไม่รู้หรอกแต่ฉันไม่ได้เป็นใครที่คุณคิด เสียงนั้นทำให้เขารู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง เขาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร ฉันไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงขอทานที่คุณเห็นเธอพูดอีกครั้ง อาลีเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติในทุกอย่างรอบตัว กลิ่นหอมของดอกไม้เหมือนเริ่มกลายเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แสงไฟที่เคยอบอุ่นกลับทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขาลุกขึ้นยืนและมองไปที่หน้าต่าง เมื่อมองไปข้างนอกเขากลับเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ในเงามืด เขาหันกลับไปที่เธอและสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไปดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดง สีที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในมนุษย์ มือของเธอก็เริ่มยืดออกไปเหมือนจะจับเขา เขาก้าวถอยหลังไปหลายก้าวและตั้งใจจะหนี แต่ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับมืดลงเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเขาถูกกลืนกินโดยความมืดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นในห้องเธอยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าใครจริงๆ เธอพูด และทันใดนั้นทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเขาหยุดนิ่งเขากลับรู้สึกถึงการหายใจของตัวเองที่เริ่มหนักขึ้น ความรู้สึกที่เคยสงบหายไปหมดแล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่ไม่อาจหลบหนี หญิงสาวยืดตัวขึ้นจากเตียงร่างกายของเธอดูเหมือนจะเติบโตขึ้นในทันที เขาพยายามยกมือขึ้นเพื่อจะหาทางออกแต่มือของเขากลับสั่นไม่หยุด เสียงหัวเราะของเธอดังก้องอยู่ในหูของเขาราวกับว่ามันมาจากทุกทิศทาง เขาสะดุ้งเมื่อรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากเธอ เธอเริ่มเดินเข้าใกล้เขาทีละก้าวทีละก้าว รอยยิ้มของเธอเริ่มเผยให้เห็นฟันที่แหลมคม คุณคิดว่าฉันเป็นใคร เสียงของเธอดังขึ้นในความมืด แต่เขาไม่สามารถตอบได้ร่างกายของเขาเหมือนจะไม่สามารถขยับได้ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังครอบงำจิตใจของเขา เธอหยุดอยู่ตรงหน้าของเขาใบหน้าของเธอใกล้จนเขาสามารถเห็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาด ฉันไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงขอทานคนเดิม ฉันคือสิ่งที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ ทันใดนั้นอาลีรู้สึกเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มเบลอและเขาก็ไม่สามารถจะมองเห็นอะไรอีกต่อไป เสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะหมดสติไป เมื่ออาลีฟื้นตัวขึ้นเขาพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นห้องที่มืดมิด เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นของพื้นหินที่แตะผิวหนังของเขารู้สึกเหมือนกับเวลาได้หยุดไป ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงปกคลุมตัวเขาแต่เขาพยายามพยุงตัวเองขึ้นจากพื้น เมื่อเขาลืมตาและมองไปรอบๆทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามที่มันเคยเป็น แสงจากดวงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เขาพยายามดึงตัวเองไปที่ประตูห้องแต่เมื่อเขาหันไปมองอีกครั้ง เขากลับเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง เธอยืนอย่างไร้เคลื่อนไหวดวงตาของเธอเหลือบมองมาเหมือนกับกำลังรออะไรบางอย่าง คุณยังไม่เข้าใจ เธอพูดเบาๆแต่เสียงนั้นกลับดังอยู่ในหัวของเขา คุณคิดว่าคุณเลือกฉันด้วยความสงสาร แต่คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร อาลีรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในหัวของเขา คำพูดของเธอกลับดังก้องอยู่ในสมองของเขา คุณต้องจ่ายราคาสำหรับทุกสิ่งที่คุณไม่เห็น ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในตัวเขาร่างกายของเขารู้สึกหนักขึ้น เขาอยากจะกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออกจากปาก ดวงตาของเขามืดไปและเห็นภาพต่างๆที่คลุมเครือเขาสามารถเห็นเงาในห้อง เงาของสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อว่ามันมีจริง แต่ก่อนที่เขาจะสูญเสียสติไปอีกครั้ง เขาเห็นใบหน้าของเธอที่ยิ้มอย่างเย็นชา ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ฉันเป็น อาลีรู้สึกถึงแรงกดดันในหัวใจที่เหมือนจะระเบิดออกมาทุกส่วนในร่างกายของเขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เขาพยายามหายใจแต่ทุกอย่างรอบตัวเขากลับมืดลงเรื่อยๆเสียงหัวใจเต้นดังอย่างรุนแรงในหูของเขา ในวินาทีที่ความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งเขารู้สึกเหมือนจะสูญเสียการควบคุม เขามองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาท่ามกลางความมืดที่ล้อมรอบ ดวงตาของเธอส่องแสงสีแดงเจิดจ้ารอยยิ้มของเธอคงจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น คุณจะไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งนี้ได้เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้งในใจของเขา ในช่วงนั้นเองเขารู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขามองไปที่มือของตัวเองร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา อาลีรู้สึกถึงความเจ็บปวดในกระดูกและกล้ามเนื้อขณะที่มันเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่เขาไม่เคยคาดคิด มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่เปลี่ยนไปแต่จิตใจของเขาก็กำลังหลุดออกจากการควบคุม เขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงใดๆที่หลุดออกมาจากปาก ในที่สุดอาลีรู้สึกถึงการควบคุมทั้งหมดที่หายไป เขารู้สึกว่าเขากำลังกลายเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเป็น เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่สามารถหนีไปได้ หญิงสาวคนนั้นยังคงยิ้มให้กับเขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วคุณเป็นของฉัน แล้วทุกอย่างก็มืดไปจนไม่เหลืออะไรอีกเลย เมื่ออาลีรู้สึกถึงความมืดที่ครอบงำจิตใจเขาก็เริ่มสูญเสียสัมผัสกับความเป็นจริงทั้งหมด ทุกสิ่งรอบตัวเขามีเพียงความมืดและเสียงหัวเราะของหญิงสาวที่ดังก้องในหัวใจของเขา เขาพยายามเรียกสติกลับมาแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะหลุดลอยไปจากการควบคุมของเขา ในช่วงเวลานั้นอาลีไม่สามารถแยกแยะระหว่างความฝันและความจริงได้อีกต่อไป เขามองไปที่ตัวเองและสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ร่างกายของเขาอีกต่อไป ผิวของเขากลับกลายเป็นสีเทาคล้ายหินตาเริ่มมองเห็นสีแดงสดเหมือนกับที่หญิงสาวมี เขาพยายามขยับมือแต่กลับรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในที่สุดเสียงหัวเราะของหญิงสาวก็เงียบลงและท่ามกลางความมืดอาลีก็รู้สึกถึงความสงบที่ผิดปกติ เขาค่อยๆมองไปที่หญิงสาวที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเธอไม่แสดงความรู้สึกใดๆ คุณจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเธอพูดอย่างเย็นชา เสียงนั้นเหมือนจะปล่อยให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเผชิญ เขามองไปที่เธอด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ยังไม่สามารถพูดอะไรออกมา มันสายเกินไปแล้ว เธอพูดพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้เขา ในขณะที่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขา เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ไม่สามารถหวนคืนสู่ชีวิตที่เคยเป็นได้อีกแล้ว หญิงสาวหยุดอยู่ข้างๆเขาและมองไปที่เขาด้วยแววตาที่ลึกลับ ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของฉันแล้ว เธอพูดอีกครั้ง และท่ามกลางความมืดเขาก็ไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้อีกต่อไป ในขณะที่อาลียืนอยู่ท่ามกลางความมืดเขารู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งหมดกำลังหมุนรอบตัวเขา ทุกสิ่งที่เคยเป็นความจริงในชีวิตของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นเพียงความฝันที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้แต่มันเหมือนจะไม่มีทางหนี หญิงสาวยืนอยู่ข้างๆเขาดวงตาของเธอที่ยังคงส่องแสงสีแดงเจิดจ้าดูเหมือนจะมองทะลุไปถึงจิตใจของเขา คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกซึ้งและมันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีที่ว่างสำหรับการหลบหนีอีกต่อไป อาลีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่เปลี่ยนไปแต่จิตใจของเขากำลังถูกบังคับให้ยอมรับความจริงที่เขาไม่อยากเห็น เขาพยายามจะพูดออกไปแต่ปากของเขากลับไม่สามารถขยับได้ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ หญิงสาวพูดและยิ้มอย่างมีเลสไนย อาลีมองไปที่ตัวเองในเงาสะท้อนจากกระจกในห้องทุกอย่างในตัวเขากลายเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด เขาเห็นใบหน้าของตัวเองที่แปลกประหลาดร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ ร่างกายที่เคยสมบูรณ์กลับกลายเป็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไปใบหน้าของเขากลายเป็นเหมือนกับของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งในพวกเรา เสียงของหญิงสาวดังก้องในหูของเขา ในที่สุดเขาก็รู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเองเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากลัวที่สุด และความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญก็เปิดเผยต่อหน้าเขา เขารู้แล้วว่าเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากมันได้ อาลียืนอยู่ในห้องที่มืดมิดรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งไป เขามองไปที่ร่างกายของตัวเองที่ไม่คุ้นเคยอีกต่อไปสภาพที่เขามองเห็นไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ธรรมดา เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มีอยู่ภายในตัวเองซึ่งมันไม่ใช่พลังที่เขาเคยรู้จัก มันเป็นพลังที่แปลกประหลาดและลึกลับราวกับว่ามันกำลังควบคุมตัวเขาเอง ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม เสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลังเขาหันไปมองเห็นเธอยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ดวงตาของเธอยังคงส่องแสงสีแดงอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนใบหน้าของเธอไม่แสดงอารมณ์ใดๆ สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ ตอนนี้มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว เธอพูดกับเขาอย่างเย็นชา อาลีรู้สึกถึงความเหงาและความสิ้นหวังที่ไหลเข้ามาในหัวใจเขาไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ เขาพยายามคิดหาวิธีหนีแต่ก็ไม่พบทางออก ไม่มีทางที่คุณจะกลับไปได้หญิงสาวกล่าวเสียงของเธอเหมือนกับคำตัดสิน อาลีรู้สึกถึงความสับสนในหัวใจเขาต้องการจะหลบหนีจากสถานการณ์นี้แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกถูกดึงดูดให้ติดอยู่ในโลกนี้มากขึ้น เขามองไปที่มือของตัวเองมือที่เคยมีชีวิตและเป็นมนุษย์ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนกับมือของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณยอมรับมันหญิงสาวพูดพร้อมกับยิ้มอย่างน่าสยดสยอง อาลีรู้สึกถึงความจริงที่เริ่มจมอยู่ในจิตใจของเขามันเหมือนกับการถูกบังคับให้ยอมรับความเป็นจริงที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ เขารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เคยเป็นและทุกสิ่งที่เขารู้จักมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาลีพยายามยืนหยัดแต่เขารู้สึกถึงความอ่อนแอในร่างกายของตัวเองร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับรู้สึกหนักและยืดออกไปเหมือนกับว่าเขากำลังกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เขาพยายามสูดลมหายใจลึกๆแต่กลับพบว่าอากาศในห้องนั้นเหมือนจะหนาแน่นเกินไปทำให้เขาหายใจไม่ออก หญิงสาวยังคงยืนอยู่ข้างๆเขารอยยิ้มของเธอยังคงเดิมแววตาของเธอยังเต็มไปด้วยความลึกลับและไม่อาจอ่านออกได้ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเธอกล่าวเสียงเบามันคือการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งในตัวคุณ อาลีพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เธอพูด แต่มันยากเกินกว่าจะยอมรับได้ คุณต้องยอมรับสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้เธอเสริมไม่ใช่แค่ร่างกายของคุณแต่จิตใจและวิญญาณของคุณก็จะกลายไปในทางที่แตกต่าง ทุกคำพูดของเธอดังก้องอยู่ในหัวของเขาแต่เขาก็ไม่สามารถขัดขืนได้ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจมลึกลงไปในห้วงมืดของบางสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ร่างกายของเขากลับรู้สึกหนักขึ้นราวกับว่ามีอะไรบางอย่างถูกฝังลึกลงไปในตัวเขามันรู้สึกอึดอัดและยากที่จะหายใจ คุณไม่สามารถย้อนกลับไปได้เสียงของหญิงสาวดังขึ้นในขณะที่เธอเดินเข้ามาใกล้เขามากขึ้นคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้แล้ว ตอนนี้มันคือชะตากรรมของคุณ ในขณะที่อาลียืนอยู่ในห้องนั้นความรู้สึกของเขาก็ยิ่งทวีความรู้สึกผิดหวังและตกใจ เขาต้องการกลับไปที่ชีวิตเดิมที่เขารู้จักแต่มันกลับดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ คุณจะไม่ต้องการกลับไปหญิงสาวกล่าวกับเขาอย่างช้าๆพร้อมกับยิ้มเพราะตอนนี้คุณจะเห็นโลกในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อาลีมองไปที่เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในตัวเขาร่างกายและจิตใจของเขากำลังถูกดึงให้เข้าไปในโลกที่ไม่อาจหลีกหนีได้ คุณคือส่วนหนึ่งของโลกนี้แล้วหญิงสาวพูดพร้อมกับยิ้มอย่างเย็นชาและนี่คือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง อาลียืนอยู่ท่ามกลางความมืดซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่ความมืดทางกายภาพแต่เป็นความมืดที่สอดแทรกลงไปในจิตใจของเขาเอง เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทุกสิ่งที่เขาเคยรู้จักหายไป หญิงสาวยืนอยู่ข้างๆเขาความเงียบครอบงำทุกสิ่งแต่ในนั้นกลับมีความรู้สึกแปลกประหลาดที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ ไม่ต้องกลัวเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลคุณจะเริ่มเห็นทุกสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อาลีมองไปที่หญิงสาวและแม้ว่าความรู้สึกของเขาจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความไม่แน่ใจแต่บางสิ่งในตัวเขากลับเริ่มสงบลง เขารู้สึกถึงการยอมรับบางอย่างในตัวเองการยอมรับว่าไม่ทุกสิ่งในชีวิตสามารถควบคุมได้ บางครั้งชีวิตต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดและการยอมรับมันอาจเป็นหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ หญิงสาวยิ้มให้เขาด้วยความอ่อนโยนตอนนี้คุณเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยคิด อาลีหันไปมองรอบๆตัวเขาความมืดเริ่มคลี่คลายและเขากลับรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แม้จะรู้สึกถึงการสูญเสียแต่ก็มีบางอย่างที่เขาเริ่มเข้าใจลึกซึ้งเขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวและความไม่รู้จักคือสิ่งที่ท้าทายชีวิตมากที่สุด ในที่สุดอาลีก็ยิ้มออกมาอย่างช้าๆตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วเขาพูดเบาๆและในขณะที่หญิงสาวยืนอยู่ข้างๆเขาทั้งสองคนก็หันไปมองอนาคตที่เปิดกว้างออกไปข้างหน้า โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สิ้นสุด เรื่องราวของอาลีจบลงในตอนนี้แต่สำหรับเขามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในโลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน